สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาหลักนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวทะเลอีกแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่คือโซนร้านอาหารนะครับ แต่ว่า ไม่มีคนนะครับ น่าจะปิดทำการไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิวทะเลนะครับ นี่เป็นทางลงนะครับเขาเขียนว่าร้านค้าสวัสดิการนะครับ ทุกคน ทางลงนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นร้านนะครับ ฝั่งนี้น่าจะทำใหม่นะครับกำลังทำนะทุกคน น่าจะกำลังปรับปรุงซ่อมแซมประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็เลยไม่มีนักท่องเที่ยวมานะครับ ข้างหน้าเป็นวิวทะเลครับ ให้ทุกคนมาชมวิวทะเล นี่นะครับ ตรงส่วนตรงนี้เป็นเขานะทุกคน อันนี้เป็นที่นั่งไปเรื่อยๆนะครับกำลังทำนะครับกำลังทำนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเขานะครับ ทุกคนเป็นเขาหลักนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาหลักนะครับ พังงานะครับ นี่ให้ทุกคนค่อยๆดูวิวทะเลไปเลยนะครับ นี่นะครับเห็นวิวนะครับโซนนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูโซนนู้นกันบ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่นะครับ พาทุกคนไปชมนะครับ เรียกไปทำอะไรไม่ทราบนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับเขากำลังทำนะครับ ทุกคนนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่นะครับปลักยังเป็นพลาสติกอยู่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะซ่อมบำรุงนะครับ อยู่ในช่วงซ่อมบำรุงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิวกันก่อนเลยดีกว่านะ นี่นะครับชมวิว นี่ครับ ไปตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เป็นที่นั่งนะครับ ทุกคนนี่ครับ เห็นวิวสวยๆเลยนะครับ เห็นวิวทะเลครับ อารมณ์ประมาณแบบว่านั่งทานกับข้าวนั่งทานอาหารนะครับ หรือนั่งจิบเครื่องดื่มอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเห็นวิวทะเลครับ เย็นเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ย ได้ยินเสียงคลื่นทะเลนะครับ ให้ทุกคนชมวิวนะครับ จะมีโขดหินอยู่กลางทะเลด้วยนะครับทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นหาดนะครับ ของจังหวัดพังงานะครับ ทุกคนนี่ของจังหวัดพังงานะภาคใต้นะครับ ไม่ใช่ภูเก็ตนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาหลักพังงานะครับ จะเป็นโขดหินอยู่กลางทะเลด้วย ไม่ทราบทุกคนจะเห็นหรือเปล่า ผมซูมให้ดูนะครับ นั่นนะครับ โอเคนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ